สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Noel ซี ยี่สิบ Barbara ซี ยี่สิบ นะครับ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์นะฮะ showcase Noelle ซี ยี่สิบ กับ Barbara ซี ยี่สิบ ก็ไม่ใช่นะครับ จะมาเป็นไกด์ สอนสู้กับบอส Azhdaha นะครับ ก็เป็นบอสใหม่ที่ผมมองว่าเป็นบอสที่ยากที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายรายละเอียด ละกันเริ่มที่ในส่วนของการจัดทีมก่อนนะครับ Azhdaha เนี่ยเป็นบอสที่โจมตีแรงมาก แล้วก็ท่าโจมตีเขากว้างมาก เพราะฉะนั้นการจะหลบทั้งหมดเป็นอะไรที่โคตรยาก นะครับ ก็ หลักๆเลยเราต้องมีตัว damage หนึ่งตัว ซึ่งตัว damage เนี่ย ผมแนะนำให้เป็นตัว damage โจมตีระยะไกลจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆ มันไม่ใช่ว่าสายระยะประชิดเนี่ยจะเล่นไม่ได้ นะครับ แต่ว่ามันจะเล่นลำบากกว่านะครับ ซึ่งพอเราได้ตัว damage เนี่ย ตัวที่สองกับตัวที่สามคือตัว มีโล่กับ heal นะครับ คืออาจจะเป็นตัวมีโล่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว heal ตัวหนึ่งก็ได้ แต่ที่แน่ๆ คุณต้องมีตัวโล่ เพราะว่าถ้าโจมตีของ Azhdaha ในช่วงเฟสสองเฟสสามเนี่ย ถ้าคุณไม่มีโล่แล้วคุณโดนโจมตีแล้วก็คุณจะโดน damage ต่อเนื่องเรื่อยๆ จนตายแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีโล่อย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วก็มีตัว heal ด้วยนะครับ ก็ใช้โนเอลใส่โล่บาบาร่ามา heal จริงๆโนเอลก็ heal ได้ แต่ว่าถ้าใช้โนเอลตัวเดียวก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ ส่วนตัวที่สี่เนี่ย เอาจริงๆคือไม่ fix คุณอาจจะเอาเป็นตัว damage เสริมมาอย่างตัวของฟิตนะครับ ตัวของซิงชิว หรือคุณจะเอาเบนเน็ตมาช่วย heal เพิ่ม เอาตัวของดิโอนามาช่วย heal ใส่โล่เพิ่ม ก็ได้นะครับ ตัวที่สี่นี้เป็นตัวฟรีนะ คุณจะเอาแบบ damage มาเพิ่ม หรือจะเอาโล่ heal มาเพิ่ม ก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ ซึ่งผมจะค่อยๆอธิบายท่าของบอสไปเรื่อยๆนะ จะไม่ได้รีบมากนะครับ เริ่มจากในร่างแรกก่อนนะครับ ถ้าเราเล่นโจมตีระยะไกลนะ อ่ามันจะมีท่านี้ ท่านี้หลบไม่ยาก มันจะปล่อยเป็น เรียกว่าอะไรหินระเบิดออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยู่ด้านหน้าของบอสเนี่ย บอสก็จะมีท่าอะไร อันนี้ท่ากระโดด ระยะไกล ท่านี้ถ้าคุณเล่นระยะประชิดจะหลบยากมาก นะครับ เพราะว่าจังหวะที่บอสกระโดดเนี่ย คือคุณแทบจะหลบไม่ได้แล้วนะฮะ มีท่าอะไรอีก อ่ะมันรีบมุดจากอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นท่ามุดแบบนี้นะครับ หลักๆแล้วผมจะวิ่งวนขวาที่ขอบไปเรื่อยๆ พยายามห่างจากตัวบอสไว้ คราวนี้พอบอสมันมุดไปรอบนึง รอบที่สองมันจะโผล่มากลางสนามอย่างกลางแผนที่ ซึ่งเราหลบไม่ยากนะครับ ถ้าเราอยู่ตรงขอบ พอมันจบมุดที่สองเนี่ย มันจะไปโผล่ที่ตรงกลางนะครับ pattern มันจะเป็นประมาณนี้ มีมุดสองครั้ง แล้วก็มาโผล่ที่ตรงกลาง ท่านี้ก็หลบไม่ยาก ตอนนี้มันก็จะมีท่าที่ ปล่อยมันขึ้นพลังระยะไกลด้วย แล้วก็ท่าพุ่งนะฮะ สองท่าที่พูดเนี่ย มันจะหลบคล้ายๆกัน ถ้าเราเว้นระยะห่างจากบอส แล้วเราเห็นบอสมีอาการอ่ะ เราก็แดดหลบได้ไม่ยาก คือสาเหตุที่ต้องใช้ตัวระยะไกลเนี่ย เพราะว่ามันจะหลบท่าบอสง่ายฮะ อันนี้ถ้า ปล่อยมันขึ้นพลัง มันจะคล้ายๆท่าพุ่งนะครับ วิธีการหลบคล้ายๆกัน ถ้าเราใช้ตัวโจมตีระยะไกลเนี่ยบอสจะมีท่าแค่ประมาณนี้ ซึ่งก็หลบไม่ยาก แต่ถ้าคุณเข้าระยะประชิดเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรปวดหัว ถ้าคุณอยู่ด้านข้างของบอส มันจะมีท่านี้ฮะ ท่าเอ่อเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้จะเรียกว่าท่าอะไรนะ เอาตัวกระแทก นะครับ ซึ่งตัวกระแทกหลบยาก แล้วก็ไอ้ท่าหาง ฟาดเนี่ย บางครั้งก็หลบได้ บางครั้งก็หลบไม่ได้นะ แต่ท่ากระทืบพื้นเนี่ยคือถ้าคุณอยู่ระยะประชิดจะหลบยากนะครับ ผมไม่แนะนำให้คุณอยู่ด้านข้างของบอส ผมแนะนำให้คุณตีข้างหลังของบอส มันจะมีท่าฟาดหาง ซึ่งท่าฟาดหางนี้จะหลบง่าย นะครับ พยายามตีตรงหางของบอส มันจะมีท่าเท้ากระทืบด้วย อ้าว มุดอีกละ ไม่เป็นไร ตอนมุดก็เหมือนเดิมนะครับ อ่านี้มันครั้งที่สองมันจะพุ่งมาจากตรงกลางมาหาเรา ซึ่งหลบง่ายมากถ้าเราอยู่ขอบ แล้วมันก็จะวนกลับมาตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ เอาจริงๆเฟสแรกไม่ยากหรอก แต่จะพยายามอธิบายให้ครบแล้วกัน อ่าแล้วนี่ก็จะพุ่งมา ถ้าเรามาตีหางมันนะฮะ มันจะมีเนี่ยเนี่ยท่าเนี้ยหลบยาก ถ้าถ้าอยู่ด้านข้างหลบยากจริงๆ พยายามตีข้างหลังหรือไม่ก็ด้านหน้า อันนี้เท้ากระทืบนะฮะ เราดูว่ามันยกข้างไหน แล้วเราก็หนีไปข้างหนึ่ง ไอ้ท่าหางฟาดเนี่ยเป็นท่าที่หลบง่ายที่สุดแล้วฮะ โอ้โห นี่นี่ขนาดว่าผมอยู่ห่างมันมากแล้วนะ ผมยังโดนนะครับ เป็นสาเหตุว่าทำไมไม่อยากให้ใช้ตัวระยะประชิดในการสู้เท่าไหร่ แต่ถ้าฟาดหางแบบนี้นี่คือ หลบยากนะครับ ถ้าคุณสู้ระยะประชิดอ่ะ มันคุณต้องมีโล่หรือไม่ก็ตัวฮิลที่พร้อมจริงๆ ไม่งั้นเหนื่อยนะครับ ยังไงคุณต้องเสียเลือดแน่ๆ เนี่ยเอออันนี้พลาดนิดหนึ่ง ก็เอาบาบาร่าเนี่ยแหละมาช่วยฮิลนะครับ ตียี่สิบสักอย่าง อย่าไปกลัว โอเค ถ้าของร่างแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มโจมตีบอสไปร่างสองละ โอเค มันมุดรอบที่สอง เราก็ไปรอตรงกลางได้เลยก็ได้ ไอหินไอหินที่หล่นลงมาผมลืมบอกไปว่ามันหลบไม่ยากนะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องแดชด้วยซ้ำนะครับเอ้ยเหมือนแหลกๆโอเค เฮ้ยเฮ้ยท่าด้านนี้ว่ะเกือบไปอ่าพอมันขึ้นว่าดูดซับพลังเมื่อไหร่นะครับคุณรีบหนีเลยหนีห่างจากบอสเลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะทำการกระทืบหลายครั้งซึ่ง damage แรงและกว้างมาก นะครับสำคัญคือเห็นตัวอักษรขึ้นเมื่อไหร่ถอยเลยครับ เนี่ย ซึ่ง ผมจะ หนีมาที่ขอบ เดี๋ยวผมจะรอให้บอสใช้ท่านะครับ เดี๋ยวพอบอสใช้ท่าเนี่ยมันจะมีเป็นลูกบอลน้ำวนรอบๆซึ่งถ้าเรามาที่ขอบเนี่ย เราจะแบบผมมองว่ามันหลบง่ายที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถแลกกับบอสได้เนี่ยคุณจะยืนสู้กับบอสตรงกลางก็ได้แต่ว่าคุณต้องหลบบอสแล้วก็ลูกบอลน้ำซึ่งมันลำบาก เนี่ยถ้าเราอยู่ตรงขอบอะบอสจะยิงตรงนี้มายิงตัวระเบิดแต่มันหลบไม่ยากนะครับ เราก็ดู วงลูกบอลน้ำนะครับแล้วก็ ผมจะอยู่ประมาณแถวนอกสุด เรียกว่าอะไรอะ แถวนอกสุดกับเกือบนอกสุดนะฮะมันจะดู วงบอสไม่ยากอ่าวงบอลไม่ยากนะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งบอลหมดเนี่ยเราก็มาสู้กับบอสซึ่งในเฟสสองท่าของบอสก็จะเปลี่ยนนิดนึง อ่ามันยังมีท่า ยิงระเบิดเหมือนเดิมนะครับอันนี้หลบเหมือนเดิม มีท่าอะไรอีก อ่าท่านี้มันจะเอาหัว หัวกระทืบ <laughs> เอาเหลียวอะไรหัวโขกหัวโขกด้านหน้านะซึ่งไอ้ตรงหัวโขกเนี่ยมันก็กว้าง แล้วมันก็จะวางเป็นกับดักนะครับ ที่เป็นกับดักน้ำเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้เอ่อจริงๆแล้วหลบไม่ยากเท่าไหร่แค่พยายาม พยายามอย่าอยู่ใกล้หัวของบอสอ่ะถ้าเราเล่นตัวตีใกล้อย่าสู้ง่ายมาก ไอ้ท่ากระโดดเนี่ยความกว้างเท่าเดิมแต่มันจะมีที่เป็น ปล่อยเป็นบอลน้ำมาด้วยนะครับต้องระวังมันเพิ่มในส่วนของบอลน้ำมา ท่ากระทืบเท้าก็เหมือนกันนะเดี๋ยวมันจะมีท่ากระทืบเท้าด้วย อ่าพอบอสมันเริ่มพูดแบบนี้เนี่ย ก็คือมันจะกลับไปตรงกลางบางครั้งมันก็ไม่กลับนะฮะแต่ว่ามันจะแหกปากอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะเรียกบอลน้ำวนอีก ก็คือถ้าเรา ทำ damage บอสช้าเนี่ยมันก็จะวนเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวโดน ตัวบอลน้ำเนี่ยบางครั้ง ถ้าเราดวงซวยอ่ะอยู่ตรงขอบก็โดน <laughs> คือต้องบอกว่าวงของ รัศมีของบอลน้ำเนี่ยในแต่ละรอบไม่เหมือนกัน โอ้ยนี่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 ถ้ากระทืบมันก็มีบอลน้ำลูกเล็กมาเหมือนกัน อันนี้เหมือนเดิมโอ้ยังโดน อ่าแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งถ้าคุณโดน damage ที่เป็นธาตุน้ำเมื่อไหร่อ่ะ คุณต้องมีโล่มาล้างตัว debuff ไม่งั้นคุณจะโดน damage เรื่อยๆนะอันนี้สำคัญมาก เหมือนจะเอาน้ำตีไม่เข้าเลยเฮ้ เนี่ยถ้ากระทืบก็เหมือนกัน กระทืบขาเนี่ยเมื่อกี้จะเห็นว่ามีลูกบอลน้ำมานะครับคุณต้องระวังตรงนั้นด้วย เมื่อกี้โชคดีว่าผมมีโล่อยู่ก็เลยไม่โดนในส่วนของ debuff เผื่อใครงงว่า debuff เป็นยังไงก็นี่นะฮะ damage เรื่อยๆนะครับซึ่งมันล้างได้ด้วยการใส่โล่เท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวโล่สำคัญมาก โอเคเดี๋ยวผม burst บอสเลยแล้วกัน เอ๊ะน่าจะเก็บไว้ตายไว้ผมลืมไม่เป็นไร อ่าหัวโขกแล้วก็มีกับดักนะครับกับดักเนี่ยมันจะเล็งใน ทิศทางที่เรากำลังวิ่งไปอะไรประมาณนั้นนะครับต้องเบรกนิดนึง พอมันขึ้นคำพูดแล้วมันก็จะเข้าเฟสสามตอนนี้มันจะมาร่างไฟฟ้านะครับ ก็เหมือนเดิมอ้อเราพอเราหลบเสร็จใช่ไหมคราวนี้เรามารอตรงกลางฮะ รอบนี้เราจะทำ damage บอส เฟสสามร่างไฟฟ้าเนี่ย มีจังหวะให้ทำ damage เยอะ เดี๋ยวมันจะใช้ท่ามุดดินแล้วก็ทำ damage ไฟฟ้าเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เรามาอยู่ใกล้ๆตรงเสาแล้วก็ ตรงเนี้ยมันจะเห็นว่ามีวงกลมแล้วก็จะมีบอกว่าตรงไหนปลอดภัยตรงที่ไม่ขึ้นสีม่วงคือปลอดภัยนะครับ พยายามอยู่ใกล้ๆวงกลมไว้ แล้วเราจะสามารถหาจุดที่ปลอดภัยได้ง่ายนะครับ เนี่ยบางครั้งเราเห็นมันไกลอ่ะแต่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้วงกลมเราเราแดดไปทันนะมันมีระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ ถ้าถ้าเมื่อกี้คือท่าที่เราโจมตีได้ง่ายที่สุดนะครับอ่าหัวโขกพื้นอีกละ ซึ่งถ้าเราใช้ตัวตีไกลอ่ะในในจังหวะท่าเมื่อกี้จะเป็นจังหวะที่เราทำ damage ได้ง่ายนะครับถ้าใช้ตัวตีใกล้จะลำบากหน่อย คราวนี้ถ้าเรียกลูกบอลถ้าเรียกลูกบอลเนี่ย อ่า ถ้าเราเว้นระยะห่างจากบอสหน่อยเราจะ dash หลบมายากส่วนท่านี้เราต้องใช้จังหวะ iframe เท่านั้น ก็คือในจังหวะที่หินมันกำลังจะตกถึงอ่ะเราต้องกด dash กด dash เพื่อทำ iframe หรือจังหวะอมตะนะครับ อันนี้ก็เรียกลูกบอลน้ำเหมือนเดิม นะฮะถ้าใครมั่นใจว่าไหวอ่ะก็สู้บอสไปพลางๆเลยก็ได้ ผมพยายามอยู่วงนอกมันหลบง่าย ท่าอะไรวะโอ้โอ้โอ้ท่ากระแทก เอาโนเอลมาล้างก่อนโอเค ฮิวซะหน่อยโอเค ท่าอะไรต่อท่านี้ไง กด ต้องกดแดชเข้าวงเลยอะ จังหวะต้องเป๊ะพอคุณเห็นตัวลูกหินมัน มันเข้ามาในฉากเมื่อไหร่อะคุณกดแดชได้เลยมันจะเป็นจังหวะที่คุณเป็นอมตะ เป็นท่าที่หลบยากที่สุดแล้วนะครับต้องใช้ iframe เท่านั้น ถ้าหัวโขกนี้หลบไม่ยาก คุณแค่ต้องมีสมาธิ ดูว่ากับดักมันขึ้นตรงไหนนะครับ ส่วนมากมันก็จะดักทางที่คุณแดชตอนแรกอะไรประมาณนั้น คุณแค่ต้องยูเทิร์นนะฮะ เฮ้ยท่านี้คัมเบิลเออโอเค อืม โอเคโอ้ยโดนพลาดเร็วไปนิดนึง เนี่ยต้องรอให้หินมันเข้ามาในฉากแล้วกดแดชถึงจะหลบได้นะเป็นท่าที่ยากที่สุดแล้วจริงๆพอมันวนมาตรงกลาง มันน่าจะกระทืบรัวๆก่อน หรือเปล่าหรือมันใช้ท่าอ๋อมันใช้ท่านี้ท่าลูกบอล ท่านี้หลบไม่ยากมาก โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงนะเมื่อกี้ผมกำลังแดชขวามันก็มาดักขวานะฮะ มันมุด ผมว่ามันน่าจะใช้ท่า ท่าไฟฟ้า เออไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันแหกปากท่าน้ำนะครับโอ้ยโดนเลย
I must leave no stone unturned.
<laughs> แล้วมันก็จะใช้ท่าไฟฟ้าต่อผสมกันอ่านะฮะคือมันเป็นสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเริ่มผสมหลายธาตุหลายท่าหมดอ่ะ อันนี้ก็อยู่กลางๆไปแล้วกัน นี่นี่นี่อยู่ใกล้ๆวงกลมไว้นี่แหละครับปลอดภัยสุด หลบง่ายสุดละ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะพอได้ไอเดียแล้วนะครับผม คือตัว damage มันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเหยียนเฟยนะคุณเอาเป็นตัวอะไรก็ได้ ซึ่งถ้าระยะไกลก็จะเล่นง่ายนะครับย้ำอีกที ระยะใกล้ก็ โล่ต้องหนาฮิวต้องพร้อมหน่อย นะครับแต่คิดว่าน่าจะพอช่วยได้เอ้ย คัมเบิลโอ้ยโดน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 
Steady as stone.
เนี่ยอย่างน้อยก็มีมีโนเอลมาใส่โล่ไว้ล้าง debuff นะฮะใครมีจงหลี่ก็สบาย นะครับ ได้แล้วเหรอเนาะ โอเค นะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาเปิดของที่ใช้ให้ดู คร่าวๆแล้วกันนะฮะ มังเยินเฟยก็ค่าพลัง ตามนี้นะครับทาคิความแรงคิพื้นพลังงานโบนัสไฟ อาวุธ The Visit Artifact สี่ไฟ ใช้โจมตี คุณนัดไฟ แล้วก็อัตราคิ กลุ่มดาวไม่มีนะฮะ พรสวรรค์ก็เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ ของโนเอลนะครับ พลังโจมตีนิดเดียว เน้นป้องกันนะฮะ จริงๆโนเอลมาแค่ใส่โล่เนาะ ไม่ได้ใช้ฮิวอะไรซะด้วยซ้ำเมื่อกี้ ก็อัตราคีความแรงคีฟื้นพลังงาน มันไม่ได้มีผลอะไรกับเมื่อกี้เลยโบนัสหิน อาวุธไว้บายนะครับ เอาโล่หนา จริงๆขัดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าพลังป้องกันมัน มันเยอะจากตัวเลเวลดาบอยู่แล้ว Artifact ผมไม่ได้ใช้เซตอะไรเลยเนาะ ผมก็เอาแค่ป้องกัน นะครับ คือพยายามจะเน้นป้องกันเป็นหลักแหละ แล้วก็ กลุ่มดาวครบพรสวรรค์สิบเก้า สิบสอง บาบาร่านะครับ ไม่ได้ใช้นานละ ก็ผมเน้นในส่วนพลังชีวิตนะ สองหมื่น นะครับ ฮิวแรงตามพลังชีวิต อัตราคีความแรงคีฟื้นพลังงาน ไม่มีโบนัสน้ำนะครับ ไม่ได้ทำ damage อยู่แล้ว หนังสือใช้เป็น Thrilling Tale นะ เอาพลังชีวิตแล้วก็เอา buff Artifact สอง No Base จริงๆแล้วไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่ตายไม่ได้ฮิวแรงตาม No Base นะ พวก Artifact ก็เน้นพวกพลังชีวิตนะครับ เน้นพลังงานด้วยนิดนึงจะได้กดไม่ตายได้บ่อยขึ้น ครับ ทุกคนมีอยู่แล้วเนาะบาบาร่านะครับ เอา ถ้าไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาฮิวก็ลองใช้บาบาร่าดู ถือว่าค่อนข้างใช้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์กับบอสตัวนี้เลย ส่วนของฟิตเมื่อกี้ก็แทบไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะ <laughs> จริงๆ damage แรงนะ
I created another universe and founded paradise.
อาคีความแรงคีฟื้น
For I,
พลังงาน
Fischl, am the Prinzessin der Ver...
นะ ครับ อาวุธสกายเวิร์ด artifact ก็สองไฟฟ้าสอง No Base ซึ่งก็ไม่ได้ใช้จริงๆ <laughs> กลุ่มดาวหกนะครับ พรสวรรค์ก็ตามนี้ โอเคนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับไกด์อันนี้ หวังว่าจะพอช่วยได้บ้างนะฮะ บอสตัวนี้มันค่อนข้างยาก แล้วก็ท่าโจมตีมันเยอะ นะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกๆดูเนาะ เกมนี้แพ้ก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ลองปรับทีมปรับของแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม
Before us is a strange and
สวัสดีครับ
unprecedented one indeed.